สวัสดีครับ อาจารย์นพครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการนัดผู้เรียนเข้าทำการเรียนการสอนผ่าน Google Meet ซึ่งเราจะสร้างด้วย Google Calendar และเราจะนำไปโพสต์ลงใน Google Classroom กัน ซึ่งเราสามารถที่จะนัดผู้เรียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกไปจนถึงกระทั่งสัปดาห์สุดท้าย เราสามารถที่จะทำการตั้งค่าการแจ้งเตือนนักเรียนก่อนถึงเวลาเรียนได้ เราสามารถที่จะนัดผู้เรียนได้หลายห้องหลาย section ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Google Chrome ตรงช่อง URL ด้านบนตรงนี้ให้ใส่ว่า google.com หลังจากนั้นจุด 9 จุดหรือว่า Google App ตรงนี้ ให้เราเลือกมาที่ Google Calendar หรือว่าปฏิทิน อันนี้จะเป็นหน้า Google Calendar หรือว่าปฏิทินของเรานั่นเองนะครับ ให้เรามาที่ซ้ายมือให้เลือกที่ปุ่มสร้าง หลังจากนั้นเลือกมาที่ตัวเลือกอื่น ในส่วนของเพิ่มชื่อตรงนี้ให้เราทำการใส่ชื่อวิชาที่อาจารย์จะสอนลงไป ในส่วนของวันที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นที่เราจะเรียนสัปดาห์แรก ผมจะเรียนในวิชาโครงการเนี่ยทุกวันพฤหัส ผมก็เลือกไปที่วันพฤหัสที่ 2 กรกฎาคม เวลาที่เรียนผมจะเรียนในเวลา 8:30 น.เราจะทำการเรียนการสอนเสร็จตอนเวลา 10:30 น.ก็คือเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมง ในส่วนของการเกิดซ้ำตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ตัวเลือกเพิ่มเติม เลือกที่กำหนดเอง เราจะให้มันเกิดซ้ำทุก 1 สัปดาห์ เกิดซ้ำในวันพฤหัสหรือว่าวันที่อาจารย์มีการเรียนการสอน แล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ให้เราเลือกไปที่หลังจาก เราจะทำการเรียนการสอนทั้งหมดกี่ครั้ง ของผมเนี่ยจะเรียนทั้งหมด 17 สัปดาห์ และสัปดาห์ที่ 18 จะเป็นการสอบนะครับ ผมก็เลือกไปที่ 17 ครั้ง กดที่ปุ่มเสร็จสิ้น หลังจากนั้นให้เรากดคลิกที่เพิ่มการประชุมวิดีโอ Google Meet เราก็จะได้ลิงก์ของ Google Meet ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปแปะที่ในส่วนของ Google Classroom ทีนี้มาดูการตั้งค่าอื่นก่อน ในส่วนของการแจ้งเตือน ผมจะลบออก 1 อัน ผมจะให้เขาทำการแจ้งเตือนเนี่ยมีตัวเลือกเป็นแจ้งเตือนก่อนเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์นะครับ ผมจะเลือกที่การแจ้งเตือนก่อน 1 ชั่วโมง ในรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดรายวิชาของเราลงไป เมื่อเราทำการใส่เสร็จแล้วนะครับทางด้านขวาตรงนี้ ผู้เข้าร่วมถ้าอาจารย์มีอีเมลของนักศึกษาอยู่เนี่ยอาจารย์สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตรงนี้เป็นอีเมลนักศึกษาของคลาสเรียนของผมนะครับผมก็จะทำการ Copy แล้วก็วาง นะครับก็จะมีรายชื่อนักศึกษาเนี่ยนะครับขึ้นมาตรงนี้ก็ใส่มาได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ตรงนี้นะครับไปแปะที่ Google Classroom ตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วกดที่ปุ่มบันทึก เขาถามว่าต้องการที่จะส่งคำเชิญให้ผู้เข้าร่วมหรือไม่นะครับก็เลือกได้ว่าจะส่งหรือไม่ส่งนะครับผมก็เลือกที่ไม่ส่งนะ เมื่อเราทำการสร้างตารางนัดหมายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าวันที่2ของผมเนี่ยจะมีตารางนัดหมายวิชาโครงการขึ้นมา เขาก็จะทำการสร้างให้เรานะครับ เป็นระยะเวลา 17 ครั้งตามที่เราได้เลือกไว้ จะสังเกตเห็นว่าลิงก์ของ Google Meet ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลิงก์เดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสร้างแค่ครั้งเดียวแล้วเราสามารถที่จะนำไปโพสต์ในส่วนของ Classroom ได้เลย ให้เราทำการกดคลิกที่ปุ่ม Copy หรือว่าคัดลอกตรงนี้ แล้วก็ไปเปิดในส่วนของ Google Classroom นะครับ ให้เราเลือกไปที่ในส่วนของ Google App 9 จุด เลือกไปที่ Classroom กดมาที่เมนู เลือกรายวิชาที่เราต้องการที่จะโพสต์ลงไป ของผมจะเป็นวิชาโครงการ ให้เราเลือกมาที่งานของชั้นเรียน กดคลิกที่สร้าง เลือกที่เนื้อหา หลังจากนั้นเราก็โพสต์ไปนะครับ ลิงก์ การเรียนการสอนออนไลน์ วิชา โครงการ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดคลิกที่ปุ่มเพิ่ม กดคลิกที่ลิงก์ แล้วก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่ลงไปนะครับ กดที่เพิ่มลิงก์ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์กดที่ปุ่มโพสต์ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อนักเรียนกดคลิกที่หัวข้อนี้นะครับ เขาก็จะสามารถที่จะกดลิงก์ของ Google Meet ตรงนี้ เพื่อที่จะพาคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมในส่วนของ Google Meet ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อในส่วนของรายวิชา เราก็จะสามารถที่จะกดเข้าร่วมได้เลย ลองไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการเรียนการสอนในวิชาของอาจารย์ดูนะครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ